สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าด้วยเรื่องของการเย็บผ้าถุงให้เป็นวงกลมนะคะ นี่นะคะ ทุกวันนี้ก็คือจะโพ้งแล้วก็เย็บแบบนี้แล้วนะคะ ที่เป็นที่นิยม แต่ถ้าร้านไหนที่ใส่ใจหน่อยเขาก็จะพับแล้วก็ล้มตะเข็บให้อีกทีนะคะ แบบนี้ อีกแบบหนึ่งที่เราจะมาเย็บกันวันนี้นะคะ ก็คือแบบห่อตะเข็บ ห่อตะเข็บเนี่ยถามว่าด้านไหนเป็นด้านนอกหรือด้านในอ่ะ มันสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านเนาะ เพราะบางทีสังเกตจากเสื้อผ้าที่เราซื้อมาบางครั้งก็จะใช้เส้นเดียวตรงตะเข็บไหล่อ่ะก็จะเป็นเส้นเดียว บางทีก็ถ้าตะเข็บข้างก็จะเป็นสองเส้น แต่ถ้าเราอยากให้ด้านที่เป็นสองเส้นน่ะอยู่ด้านไหน แล้วก็คือด้านที่เราเย็บอ่ะจะเป็นสองเส้น สมมติว่าเราจะเอาด้านถูกเป็นสองเส้นเราก็เย็บที่ด้านถูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเย็บกันสาธิตให้เพื่อนๆดูแบบชัดๆเลยนะคะ เอาด้ายแบบคนละสีให้ดูจะได้เห็นชัดๆเลย ความกว้างเอาเล็กตามความชอบของเรานะคะ แล้วก็เอาที่จักรเราเย็บได้ด้วย แต่ตัวนี้ใช้สาธิตอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ 0.6 มิลนะคะ ไม่ถึง1เซนเนี่ยนะ วัดให้ดูนะคะ ใครกลัวเย็บไม่ตรงก็จะขีดแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่อันนี้ขีดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ เวลาห่อก็ทำการห่อแบบนี้นะคะ เราจะเย็บ2รอบ รอบแรกเราจะห่อแบบนี้แล้วก็ทำการเย็บเนื่องจากเป็นผ้าที่3ชั้นเลยนะคะ เวลาเย็บเนี่ยต้องใช้เข็มที่ค่อนข้างหนาสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครกลัวเย็บไม่ตรงก็คือปักเข็มหมุดก่อนนะคะ แต่ถ้าคนมืออาชีพเขาก็จะเย็บจับห่อแล้วเย็บไปเลยนี่นะคะ 1 2 3 ใช้เข็มเบอร์หนาสักหน่อยก็จะดีนะคะ ห่อแล้วเราก็ทำการไล่เย็บเลยถ้าใครที่ไม่เคยเย็บต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าจะเบี้ยว เพราะว่ากว่าจะสิ้นสุดผืนหนึ่งก็เป็นเมตรหนึ่งเลยเนาะ ประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวปรับกล้องให้เห็นชัดๆ ชัดไหมคะ ค่อยๆห่อค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะคะ ใครไม่ตรงก็กลัวไม่ตรงก็เอาเข็มกลัดช่วยนะคะหรือจะเอาชอล์กขีดเป็นเส้นไว้ก็ได้นะ เนี่ยนะคะ อันนี้จะเย็บชิดหน่อย แต่ถ้าใครเย็บไม่ชิดก็ไม่เป็นไรนะ ใช้กรรไกรเจียนออกได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อันนี้แบบเสียสละเอาได้คนละสี เย็บให้เพื่อนๆดูเลยนะ แล้วก็เสร็จแล้วต้องเลาะออกอีก ต้องมาเลาะไปใช้งานต่อ แต่อยากให้เห็นชัดๆไง ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้ามือใหม่ๆ ก็เย็บช้าๆนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะเอากล้องตั้งไว้ข้างหน้าเลย เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆค่ะไล่ไปแบบนี้ ไล่ไปจนสุดผ้านะคะ ค่ะ เส้นที่เราเย็บออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อีกพลิกกลับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ทำการเย็บย้ำอีกหนึ่งรอบ ค่ะ ก็คือจะเอาด้านไหนเป็นสองเส้นก็คือ ขึ้นก็คือเอาด้านนั้นเย็บนะคะ นี่นะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เย็บเลยโดยใช้แนวตีนผีของเราเนี่ยเป็นระยะให้เรานะคะ ค่ะ ใช้แนว ตีนผีนะคะ เย็บให้เสมอกันไป ปรับกล้องให้เห็นชัดๆนะ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวไล่ให้จนหมดเลยนะคะ ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ตัดได้แล้วก็ ดึงออกมา ระวังเข็มนะคะ ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อีกด้านที่เราไม่เย็บ ด้านที่เราเย็บก็จะเป็นสองเส้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ